จะทำให้เธอดีกว่า
อยากทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่ละคนก็มีอาชีพต่างกัน บางคนเป็นนางแบบ บางคนเป็นนักแสดง บางคนเป็น นักร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเฌอปรางก็เป็นนักร้องเป็นไอดอลของขวัญใจชาวไทยทุกๆคนนะครับ ก็ได้น้องมาเป็นนางเอกก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากสำหรับผมนะครับ ที่ได้ร่วมงานกับน้อง นะครับ ก็จริงๆปลื้มน้องมาอยู่แล้วนะครับ ชอบน้องมาก เพราะว่าน้องก็ดูเป็นเด็กมีเสน่ห์อะไรเงี้ยจริง ๆ ผมก็เจอเฌอปรางมานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับ ก็เป็นช่วงที่ผม ได้กลับมาทำงานตอนนั้นถอดหน้ากากพอดี แล้วก็จะได้เจอกันตามงานบ่อยๆ งานใหญ่ๆอะไรครับ ดังนั้นแฟนๆของเราทั้งสองคนก็จะค่อนข้างสนิทกันแบบว่าเป็นพันธมิตรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ทำงานร่วมกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่บ่อย แต่ครั้งเนี้ย ในการทำงานร่วมกันครั้งแรกที่แบบว่า ต้องแบบ เล่นแสดงบทรักบทหึงหวง ผมก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยครับคือความยากมันคือถ่ายกลางแดดอะไรเงี้ยครับแล้วสงสารน้องมากน้องตีเทนนิสตั้งแต่8 โมงเช้าถึงเย็น คือผมก็ถามว่าเฌอปรางโอเคไหมไหวไหมร้อนไหมอะไรเงี้ยแบบเขาบอกสบายมากพี่เป๊กก็แบบโอเคเก่งเป็นเด็กที่ไม่บ่นเลยอะไรเงี้ยส่วนเราแบบ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยแล้วเราก็ต้องมาถ่ายฉากถูพื้นอีกตอนตีหนึ่งคือเพลงนี้จะเป็นเพลงที่ค่อนข้างดราม่าที่สุดนะครับ มีความดราม่าที่สุดก็คือแบบซีนอารมณ์เยอะ